ค่ะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของพ่อเหวนะคะพ่อเหวบอกว่าเลขอาจารย์มาสามตัวหางเดียวนะคะ ตรงกันกับเลข ตากับยายมาเข้าฝันให้เลข สามตัวหางเดียวตรงกันกับเลขอาจารย์นะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
มาโดนเนาะมันคือมาหากูจักเชื้อซั่น ตุมหาน้องชาย
อืม
อ่าพ่อเหวอยู่หน้า งัวไปใส่เบิดพ่อ
โอ้ยหัวลามเลย
อ่าต้องลามบ่ลามมันไปบ่
เออบ่บ่ว่าง่ายมันต้องล่ามแหละนาเนี่ยไปกินของกับเจ้า
พ่อมีไฟแช็กบ่
อืม
มี
พ่อเนี่ยมา
เอาเป็นหยัง
โอ้จีจุดถูกใบเพิ่นเนี่ยมาเหาะอะไรก็ได้
เอออันนี้อันนี้วันศีลยังจุดธูปไปเพิ่นนี่เนี่ยบ่แม่นวันศีลบ่จุด
อ่ะตอนทานโรจะไปจุดถูกเพื่อหาก่อนมาเหาะแล้วบ่เลย
อืม
อืม
ใบเพิ่น
เนี่ยนะพวกมาไล่กับบ่มี
อ่ะเออเพิ่นวันนั้นดอกเพิ่นเอาแต่จุดธูปให้ลามื้อวันดี ไอ้ คนมานี่ก็มาก็นอนนี่นี่แล้ว
เอางวดที่ผ่านมานี่ โค้งสุดท้ายคือได้ยินข่าวว่าถือเลขบ่พ่อ
ฮะ
คือได้ยินข่าวว่าพ่อถือเลขบ่เว้า เอฟ ซี ฟังนำเนี่ย
เออ
ถือตัวใดบนหรือล่าง
ซื้ออัน เอาง่ายก็ซื้อถือบน
ศูนย์ศูนย์น่ะ
ศูนย์ศูนย์
บ่เทวดาถือเลขศูนย์ศูนย์
<laughs>
<laughs> ฝันได้บ่พ่อ
เออก็ฝันได้แล้วเนาะ
โอ้ยคือบ่โทรบอกหนูมาสัมภาษณ์แน่ว่า
อืม เอาแต่ไว้สิโทษมันก็โอ้มันขาดสิได้บ่แล้ว
อืมผู้ใดคัดไว้
<laughs> นี่เด้มันเคยตัวเลยนี่เด้ซื้อรันนี่ซื้อยี่สิบบาทนี่เด้
เออมันซ้อบ่ได้เด้อนี่บินเลข
เอาจังหวะนี้เออนั่นแหละ
อืมโอ้มันถือเลขศูนย์ศูนย์พี่น้อง
<laughs>
ซื้อหน่อยฮักหน่อยแน่
เออ มันเคยอันนั้นว่าง่ายสาวซื้อนี่แหละ
อืม ฝันว่าผู้ใดเอาเงินมาให้สองร้อยบ่ได้ยินเพิ่นเว้าหลังไมค์เด้อพี่น้อง
อันเอาง่ายผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเอาเงินมาให้
เอาเงินมาให้
สองร้อย
สองร้อย อืม
ในบิลเห็นซื้อศูนย์ศูนย์กับสองศูนย์โอ้ยถือจ้อยโอ้ยน่าสิโทรให้หนูมาสัมภาษณ์ใน
<laughs> เราจะว่าก็จะว่า
มาตามโค้งสุดท้ายเด้อพ่อฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินมาให้สองร้อยว่าซั่น
เอาเอาเอาก็จะบอกว่าสิบอกยายกิ๊กคือว่าแล้วมันก็โอ้ย
อื
อืม
มวันนี้ผู้เฒ่าเอาเงินมาให้บ่พ่อเอามาให้อีกบ่
บ่อันนี้งวดนี้พันเห็นงู
บ่
เออพันเห็นงูสองตัว ขาดครึ่ง
งู เอาคือขาดเทิงผู้ใดเฮ็ดหยัง
เอาเอาก็จักแล้วมันคือมันมันมันมาขาดกันทีแรกมามันมันขาดครึ่ง ตัดครึ่งไหม
เอามาสองตัว
อืม เออ
แลนเฮี้ยงกันมาบ่
เออ
แล้วผู้ใดเฮ็ดหยังคือขาดเคิง
โอ้จักไปเอ็นว่างานมามีมีสองตัว
งูสองตัว
เออขาขาขาดครึ่ง
พ่อตีจังใดบัดนี้พ่อ
ฮะสี่สิบเอ็ดแล้วเนาะ
สิบเอ็ด
เออ
นี่นี่
อืม
พี่หงาย
งูสองตัวหนูตีสองเกตเด้
เออก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ผู้ตีเรานี่ก็พ่อไง
เอานนทิยาตีสองเกต
เออ
พ่อเวตีสิบเอ็ดเอาพี่น้องผู้ใดสิตีถือเด้อนี่
เออ
แต่ว่าลูก
บาเรียกอาจารย์เพิ่นเอามาให้
งูสองตัวไหม
แต่ว่าลูกก็มักซองเก็บเลย
อาจจะว่าเรียกอาจารย์เพิ่นเอามาให้อันนั่นดิ
อืม เดี๋ยวนะคะอันนี้อันนี้เลขความฝัน
เออความฝัน
ฝันงูสองตัว งูสองตัว งูสองตัวขาดครึ่ง
โอ้สิบเอ็ดนี่ก็ซื้อง่ายๆเนาะพ่อ
ฮะ
ซื้อง่ายมาจ้ะ
เออเออเจ้ามันซื้อง่ายกับศูนย์ศูนย์ก็ซื้อง่าย
จ้ะ
บนล่างเท่านั้น
ง่ายโพดศูนย์ศูนย์คนทั้งบ่ซื้อคนบ่มัก
เออเอา
หนูนี่แหละผู้หนึงบ่มักศูนย์ศูนย์น่ะ
เอาอันถามมันผู้ขายเลข เท่านั้นมีผู้อันซื้อเลขศูนย์ศูนย์โบสันมือนี่มีตัวผู้เดียวซื้อสั่น
โตสิถึงเลขผู้เดียวให้แต่คนบ่ว่า
บาดนี้เขาละว่า เอามาจ่ายลงมือแรงสะดอกว่าเออ
แม่นอีหลีบ่เด้
ไม่หรือ บาดนี้ผู้
งวดงวดนี้สิซื้อสิบเอ็ดนี่บ่พ่อ
เออ
อืมงูสองโตมันตีได้สองประโยคคือสองเจ็ดกับเจ็ดเจ็ด
เออจังหวะนั่นแหละ
เนาะแป้ง
แม่น
เนาะ
พอหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
เออ
หนูตีได้สองเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดพ่อว่าตีสิบเอ็ด
เออ
หางเดียวโคโลแล้วเลขอาจารย์ให้มาตัวใด
เพิ่นเอามาให้ หนึ่งสามหก
หนึ่งสามหก
เออ
แค่เนี้ย
เออแค่นี้แหละ
ไม่มีสองตัว
บ่มีสองตัว
เออคือง่ายแต่เลขอาจารย์สามตัวหางเดียวแล้วสิตัดให้
เออ
ตัดให้เป็นหนึ่งสาม หนึ่งหก สามหก เพิ่นเน้นบนให้เน้นล่างพ่อ
เพิ่นว่าเน้นบนซั่น
เน้นบน
อืม
เพิ่นให้พ่อตั้งมือใดนี่
ตั้งแต่มื้อวันพระพุ่นมื้อ
อืม
มาวันพระเพิ่นก็
จนว่าฮอดสิพระไม่แล้ว
เออ
สรุปแนวทางของพ่อเหวงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดเลขฝันเพิ่นว่าฝันเห็นงูสองตัวมาเคี่ยงกันหลอกขาดครึ่งเพิ่นตีสิบเอ็ดนนทิยาตีเจ็ดเจ็ดกับสองเจ็ดพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะแต่ว่าเลขอาจารย์ฝากมาสามตัวหางเดียวคือหนึ่งสามหกนะคะตัดให้หนึ่งสามหนึ่งหกสามหกแนวทางของพ่อเหวเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันมักจะเป็นประเทศลาวนะคะถ้าเลขเลขของอาจารย์นะคะ มักจะไปเพื่อนบ้านนะคะ วันที่ผ่านมาเพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินมาให้สองร้อยนะคะเลขออกศูนย์ศูนย์บ่ได้มาตามนะคะนนทิยาบ่ได้มาตามพ่อเวกับบ่น่าน่าจะโทษเนาะ โทรไปมาตามด่วนด่วนด่วนมาสัมผัสโค้งสุดท้ายฝันดีดีน่ะสิว่า
<laughs> เออ
ผู้เฒ่าเอาเงินมาให้ผู้เฒ่าบ้านใดจำนาเพิ่นได้บ่
อันบ่
อืม
เอาอันอันอันนี้กับอัน เลขอันตัวนี้ว่าพออันผู้เฒ่า
หื
ผู้เฒ่าดิแขนรูปพระ
อืม
ตัวใด
ตัวอันอาจารย์เพิ่นเอามาให้นี่แหละ
อ๋อ
หนึ่งสามหกเนี่ย
เออ
หนึ่งสามหก
อาจารย์อาอาจารย์เพิ่นเอาเอามาให้แล้วฝัน
อืม
ฝันรับผู้เฒ่าผัวกับเมียผู้ผัวนี่ แขนรูปพระเต็มคออยู่ เจะจอย
อาจารย์เอามาให้แล้วพ่อกับฝันว่าผู้เฒ่าเอามาให้อีกหนึ่งสามหกเนี่ย
เออ เออ
เป็นเลขตัวเดียวกัน
โรคตัวเดียวกัน
เอา เพิ่นบอกให้เน้นบน
เออเน้นบน
เพิ่นบอกให้เน้นสามตัวขึ้นสองตัวพ่อ
สามตัวก็ว่าง่าย
อืม
<coughs> เพราะอันผู้เฒ่าผู้นั้นจะจ้อย อืม
บอกค่ะ
ผัวกับเมีย
อืม
ผู้ชายได้แขนรูปพระ
เต็มเลยแล้วผู้หญิงล่ะพ่อ
เต็มคอเลย มียิ่งคนก็จะจ้อยคือกัน
บอก
เออ <laughs>
อืม เป็นคนเดียวกันบ่ที่เพิ่นให้เงินสองร้อยงวดที่ผ่านมา
บ่บ่บ่คนละคนเออคนละคนมันโอ้ง่ายเพิ่นก็เปลี่ยนไปเรื่อยโอ้ง่าย
ผู้หญิงอ่ะ
เปลี่ยนหน้าไป
แล้วเรา
อืมเปลี่ยน
เรื่อย
ง่ายเป็นหน้าเออว่าง่าย
หน้าอืม
เอาผู้นี้กับเอาว่าง่ายเอาผู้นั้นมาเข้าความผันจังซี่จังซั่น
ๆอืมจ้ะ
อื
มาเออว่าง่าย
มก็บ่ได้ได้งวดนี้เพิ่นให้หนึ่งสามหกหางเดียว
อืม
ตรงกันกับเลขอาจารย์ นะคะหนึ่งสามหกหางเดียวของอาจารย์ ตัดหนึ่งสามหนึ่งหกสามหกนะคะ อาจารย์ให้มาแล้วหนึ่งสามหกพอเวยังฝันว่าผู้เฒ่าเอามาเขียนให้อีกหนึ่งสามหกตัวเดียวกันสำหรับเอ่อพอเวฝันฝันว่างูสองตัวเคี่ยงกันมาแล้วขาดครึ่งบันตีสิบเอ็ดนนทิยาตีเจ็ดเจ็ดกับสองเจ็ดนะคะมามาลุ้นน้ำกันผู้ใดสิตีผิดตีผิดตีถูก ผู้ใดสิถูกผู้ใดสิผิดกับบ่มีผู้ใดรู้พี่น้อง เอฟ ซี ตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์เด้อค่ะ
สี่โมงเย็นวันที่สิบหกกันจังสิรู้ไหมจ้ะ
เออ <laughs>
เนาะ
พ่อเวนอนหน้าบ่จ้ะ
นะคะ
นอนแล้วแหละ
อืม
ผู้เฒ่าเอามาให้หนึ่งสามหกอาจารย์ก็ให้หนึ่งสามหกหางเดียว ตัดให้แล้วนะคะ งูสองตัวตีสองเกตกับเจ็ดเจ็ดพอเวตีสิบเอ็ดอ้าว
มันบ่หนาวบ่โทรบ่พอเที่ยงนา
บ่แล้วพูน
เพิ่นนอนบ่ได้นอนเถียงนาเพิ่นนอนในกระท่อม
เอาบ่
นั่นแม้กระท่อม
<laughs> ผ่านเพื่อง
อืม
ที่เป็นเป็นเฟื่อง
พุ่น
อ๋อจ้ะ
อะแม่
เออ
ๆนึกว่านอนเที่ยงนานี่
ก็อุ่นน่ะเนาะหันเนาะอุ่นนอนในกระท่อม
เอาไว้ อืม
สมัยปู่ย่าตายายเฮาก็นอนหน้าเนาะนอนกระท่อม
พอจังว่าอันซุมมียิงกับเจ้าเว้าพักกับเจ้าก็ว่าผู้อยู่นี่กับเจ้าก็มาตีสี่ตีก็ง่ายมาหดพักเกย
เพิ่นมาหดผัก
เออ
ตีสี่
อืม
เออ
เพิ่นบ่ย้านติ
บ่ว่าผู้นี้อยู่นี่นะ
โอ้เพิ่นว่าพ่อเวนอนหน้าเพิ่นก็เลย
อืม
เออ
มา
มามา
มาแต่เช้า
มาเช้า
คันพ่อเวบ่อยู่นี่เพิ่นก็บ่มาแต่เช้าเนาะ
บ่มาเช้าเพราะว่าก็เจ้าว่า
มันเหม่อเนาะตีสามตีสี่มันก็
แล้วก็ แล้วก็ไปหาตัดอ้อยว่างานเราก็เจ้ามาหาผลแล้วหาตัดอ้อยกูมัน
อืมไปเฮ็ดไปเฮ็ดเวียกต่อ
อืม ไปเฮ็ดไปต่อ
เดี๋ยวนี้บ่ใส่กุ้งติพ่อ
บ่ได้ใส่
บ้าน บ้านพวกหนูใส่กุ้งได้บักหลายหนึงเขาเจ้าขายทุกมื้อ
เอาอันนี้กันอัน เอออันยวนหลวงเนี่ยนี่เพิ่นมานอนใส่นี่
งาม งามคือหยัง
มานอนมานอนใส่กุ้งได้อยู่ได้มื้อละสอง สามร้อย เป็นสี่ร้อยพุ่นนี้
อืม ได้กุ้ง
กุ้งหลายหลาย
มันหนาวมันขึ้นฝั่ง
เออ บ่เลยบอกเมียอันเลยซื้อว่า ซื้อมุ้งมาได้ซะเลยว่า เลยอันให้เมียสั่งซื้อมุ้ง ใส่กุ้งมาให้
ใส่กุ้งใส่ปลา
เออ
ปลา
ที่เป็นตุ้มอันละห้าสิบบาทแม่นบ่
เออ
คือกันพวกหนูสิซื้อแต่ละหกอันเจ็ดอัน
อืม เออว่าจะเอาซื้อจักยี่สิบวันด้วย
ยี่สิบบาทนี่ก็ โกปันห้านเราได้บักหลาย
โอ้ย
ขายได้สองสามร้อยแล้วบ่
โอ้ยเห็นเพิ่นมาใส่
กุ้งขายขายขายจังไดก็เบิด
เออว่าง่ายเพิ่นเห็นเพิ่นมาใส่เนาะ
ขายง่ายกุ้ง
มานอนนำกันนี่
ขายง่าย จ้า
เออเพิ่นยามแต่ตีสี่บาทอยากกินครับข้าวสวยพยายามก็หลายยามสี่หลังที่โอ้ได้ นี่มันขายได้เป็นร้อย
อืมเอาเอาเงี้ยหยังใส่
เออ เราเอา
เอาห้ำบ่เอาหัวหันกับห้ำบ่
หัวหาร อืมกับหำ
อืมแบบเดียวกัน
อืม
พวกหนูก็เอาหัวอาหารกระห้ำกับ
เออ นั่นแหละละ
เพิ่นกี้นี่แหมเพิ่น
เพิ่นเขาจี
เอ้ยข้าวเหนียวปิ้งอะแหมแล้วก็เอามาตำใส่หัวอาหารแล้วก็ใส่ห้ำ
เออ เออนั่นแหละ ทำใจว่านเออห้ำ
ใส่
อืม
แล้วก็เป็นเฮ็ดเป็นก้อนเนาะ
เออเป็นก้อนเฮากับผ้าดามเขียวห่อ
อืม
มันยังบ่แตก
กุ้งเพิ่นเข้าไปกินเนาะกลางคืน
เออ
ดึกๆเพิ่นเข้าไปกินอาหาร
เขาไปกินอาหาร
ว่าคันคนขยันหากินเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยบ่ค่ายซื้อดอก
บ่ได้ซื้อดอก
อืม
ส่วนมากคนคนที่ซื้อบ่มีเวลาหากิน
อันนี้ก็ด่างด่างวัน ด่างวันก็บ่ทันแล้วปนอยู่มันหนาว <laughs> ใส่ก็พอได้กินอยู่
กลางวันก็กินบ่กุ้ง
เออกุ้งก็กินเขา
อืมก็ดีเนาะ
เออกุ้งกับเขา
ปกติกลางวันแดดแดดเพิ่นบ่เข้าอ้าพี่น้องพิจารณาเด้อค่ะ
เออ แต่ว่าว่าบ่เห็นบ่โตมาไว้ไว้โทรนี่ไว้ว่างานมันมักกันสิบเอ็ด
อืมย่านพวกหนูบ่มาว่าสิโทรหา
เออ
เพื่อมันออกนะ
เว้เพิ่นมักได้เพิ่นเป็นคน
แม่น
อ้าวขอบคุณ
มักตัวเดียวเพิ่นว่า
เออ
หลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันงวดนี้ให้
เออ
เอฟ ซี สวัสดีในทางของพ่อเวนะคะ
มักหนึ่งหนึ่งพอเวว่ะ
แต่ว่าเลขอาจารย์เลขอาจารย์กับเลข
เออ
เลขนี้เฒ่ามาให้ตัวเดียวกันเนาะ